ฉันฉันควรจะไปเช็คนะ อ่ะเราควรจะไปตรวจสอบด้วยหน่อย
เช็คคีย์ ได้ดับเหรอ
เกมนี้ผมว่ามันกราฟิก
เฮ้ยมีจดหมายนะ
ใช้ได้
จดหมายฉบับสุดท้ายปะ
เออกราฟิกก็ได้
นะครับผม
โมเดเชียเทเลปาซาแพ้สกาลาซาแซสกาลาซาซอ
ตลาดซาซอ
และส่วนตัวผมผมผมชอบแบบพวกนี้อยู่ด้วยไอ้พวก
เฮ้ยบอกว่า แต่
บ้าน
คนแปลกหน้า
อ่า
ญี่ปุ่น ใช่ชอบเล่นเกมผีแนว
เฮ้ย
มึงใครวะเนี่ยมึงดูมันแต่งตัวดิ
นี้เออ คุณยายแกนี่
<laughs>
<laughs>
คุณยายแกนี่
<laughs> นุ่ม
ฉันก็ ฉันก็ไม่ชัวร์นะก็แต่ว่าบางทีคนในเมืองอาจจะรู้มากกว่านี้ก็ได้ อ่า
<laughs> ยายบอกเดี๋ยวกูทำเสียงอีดอีดให้ฟัง
โอ้
ไม่รูปปั้นอะไรไม่รู้นะตรงนั้นอะ
อีดี ไหนรูปปั้นรูปปั้นอะ
เฮียวันวันวันนี้กูทำเสียงหมูให้เพื่อนฟัง <laughs> เพื่อนแม่ง บอกโคตรเหมือน
รูปปั้นเลยเต้เต้มันไม่ใช่รูปปั้นมันเป็นเสาเสาไฟ
รูปปั้น
ไม่รูปปั้น
ไหนอ๋อรูปปั้นกูนึกว่า
อ๋ออุ้ย
ไอ้นี่ <laughs>
รูปคีย์
โคตรเท่เฮีย
โคตรเคลียร์ประเด็นอะ
เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู
เฮ้ยเกมนี้โดดได้ <laughs> เป็นเกมผีที่แบบโดดได้นะครับโอ้
โอ
ว้าย
โอ้โห้
ย
พระคุณนะพระคุณ
<laughs>
โว้ว
นั่นนั่นมันอะไรเนี่ย
What about that? You should hurry and find someone who know what
พวกเราต้องรีบแล้ว
เฮ้ย
เข้า
เฮียมเป็นหิน ศิลา
เขาคิดว่ามึงเห็นกัน
นี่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 มันศิลาอาถรรพ์
เอ้า ศิลาอารึก
ศิลา
เอ้ยตามมันไปตามมันไป
ศิลาจารึก
ศิลาระทึก
ศิลาอาทิตย์
ศิลาระทึก
ศิลาอาทิตย์
<laughs>
เฮียหินแม่งหินศักดิ์สิทธิ์มี
โอ้ย
แสงนีออน
กูฟี่
เอ้ย
กบกบกบเจอกบเอ้าแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่
โอ้ย
แฮกริด
แฮร์รี่พอตเตอร์
เจอกบ
ไอ้นี่ไงดับเบิลดอร์
อืม
โอ้โอ้ฉันคือดับเบิลดอร์วันนี้
เออสวัสดีพวกนาย รู้ไหมเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันได้ยินเสียงใครร้อง กรีดร้องแถวเนี้ยซึ่งเออก็นั่นแหละในในเมืองมันรู้สึกว่ามัน อันตรายมากเลย
เออ
อ่ะ
เปิดเปิดดูบ้าน
เป็นรูปที่มีทุกบ้านด้วยนะ
เราจะเปิด <laughs> อ้าวเรียบร้อย
มึงขำอะไรอันนี้พูดจริง
ไม่ใช่ไงมีทุกบ้านในประเด็นอะ
ไม่แต่บ้านกูไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ถามไง นี่อ่ะเจ็บจี๊ดไปดิ
เฮ้ยรูปปั้น
เจ็บมากเลย
บ้าบา
มันมันมันหันตามเราป่ะเมื่อกี้
นี่อ่ะ
คุย
ไฟเปิดน่ะบ้านเหลืองๆเนี่ย
อ๋อไม่มันมีสองโอนี่หว่า
ไปไปไป
บ้านผีสิงป่ะเนี่ย
อันเนี้ยสีเหลืองเลยเนี่ย
เออเหลืองอ๋อยเนี่ย
เอาสีเหลืองดีกว่า
ใช่ไหมเนี่ย
อ้อย
อุ้ยเอ้า
อ่าใช่จริงด้วย
my bad
รอ
โหแล้วแม่งเข้ามาเลย
อือหือ เชี่ยแล้วสวยนะกูว่าสวยอยู่นะ
สวยอ่ะ
เอ้ยมีรหัสแบบ
นี่ไงมัน
สวยพี่สวย
มันมีปุ่มปุ่มกดรหัส
นี่อะไรเนี่ยอ่านรหัส
โอ้โห
หารหัส
สัตว์โคตรไฮเทคเลยอ่ะ
คนไฮเทคเลย
ไม่ขัดขัดขัดกับบ้านชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย
อืมเต็มเดิน
เต้
เฮ้ย
มั่ว
โดนอีกแล้วเต้
ช่วยด้วย
เดินมั่ว
เต้โอ้ย
อุ้ยคุณยายตาย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาคุณยายคุณยาย
ไอ้ที่ ไอ้ที่ยายโดน
คุณยายมา
เอิม
โอ้ my blood
โดนก็
โอ้ไม่
ไม่นะโดนโดนกระทำชำเรา
โดนอะไรเนี่ย
โอ้ไม่โอ้โอ้ไม่
โดนแทง
ไม่นะ
โดนแทง
เราเพิ่งคุยกับคุณยายไปเมื่อกี้
คุณยายโดนแทง
ยายกำลังจะจีบไปปุน
โดนแทง ไอ้ผาแทงยาย
เหอ
<laughs> นี่ไงเนี่ยโค้ด
ไม่ใช่มีดด้วย
เก้าหก
เก้าหกสี่ห้า
ระวังหลังด้วย
ไม่ไม่ระวังอะไรเต้ไม่ต้องพูดดิ
ไม่รู้อ่ะ
ระวังเต้เอาหลังนะเว้ย เต้ก็ไม่ซื้อ
ไปจัดไป
แต่บอกทางลับ
เนี่ยประตูเปิด
ว้าว
โดด
loading
Loading อย่างนี้นะ
เฮ้ย ตรงไหนเนี่ย
คนแก่คนนั้นบอกว่าที่นี่อาจจะเป็นคำตอบ
เรียบร้อยเขาวงกตตามสเต็ปเกมผีครับผม
ซึ่งมัน
อือหือ
มันอาจจะมีคำตอบอยู่ในนี้
ขวาและซ้ายดี
ได้ปะเนี่ย
โอ้ย
อะไร
ไอ้
ว้าว
มีคีย์ด้วย คีย์
ผมหมายเฉย
กด E
กดคีย์
เสียโลบัก เสียโลบัก
What the fuck เนี่ย
ไอเจอ flashlight เฮียมันโฆษณาอย่างนี้แหละ
ว้าวเกมเขาวงกตสุด epic
รอด้วยรอด้วยเฮ้ย
ตอนครับพี่
อุ้ย นายตีไม่คนเหมือนผีอ่ะ
เต้เก็บปากไว้กินคุกกี้นะเต้
ไอตัวนั้นมันหายไปไหนไอตัวแดง
<laughs>
เก็บปากไว้กินคุกกี้เต้
ว้าว มานี่นี่คือกรงโครงกระดูกของยายนะ
โปสเตอร์
ถ้าขาจะเล็กขนาดนี้นะเหมือนเต้เลยเฮียดู
ๆโอ้
<laughs> อวตารใน Roblox อะตัวจริง
จริงๆโปสเตอร์นี้เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเหมือนแบบคำใบ้
จริงๆเต้เป็นผู้หญิงเลย
มันเป็นคำใบ้อะไรบางอย่าง
ไม่ดูอ่ะผ่า
Turn around
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กูทำไมห้องสีแดงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมาสเตอร์
แล้วก็
นี่ไงเขาเจอละ
ดอ ประตูเอ้ยอะไรเนี่ย
ประตูที่มันเป็นที่มันมีปีศาจ
เฮ้ย เฮ้ย
เวอร์โอ้ย ประตูปีศาจ
โหโคตรเท่เหี้ยนี่ปีศาจจริงไหมเนี่ย
<laughs> ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ
อ้าวฮักเป็นคือกันอ้าว
บอกว่าให้ ให้หาชิ้นส่วนสี่ชิ้น เหรอ
ชิ้นส่วนเหรอ
ชิ้นคีย์
ชิ้นคีย์
<laughs>
นี่ไง
ลูกชิ้น
หาหาชิ้นช
<laughs> หาลูกชิ้น
ิ้นส่วนสี่ชิ้นเพื่อที่จะมา
เจอละกูเจอละ
เปิดประตู
เสียงอะไรตาม
พลาสติก
มีอะไรบ้าง
หลังไว้อะเสียงอะไรตามหลังไว้อะ
ไม่มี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 สาวปุน
fantastic
ปุนปุนสาวตรึมอ่ะ
โอ้ว้าวข้างหน้าเป็นอะไรล่ะ
อุ้ยกูเสียงดังเลย
ไปทางขวา
โปสเตอร์ โพสอิท
มาตรงทางแหละ
ตอนนี้มันมีคนตายด้วยเหรอ
ว้าว
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อมันเอาหน้ากากคีโมตอมอไปใส่
มันเนี่ยมันบอกว่ามันมีผีเนี่ยเธอนาเราเนี่ย
ไหนวะ
เออ
เก็บสี่ชิ้นส่วน
สี่ชิ้นส่วน
มึงดูยังไงวะ
ปิดเสียงเพลงก่อน
ปิดทำไมมันปิดได้เหรอเสียงเพลง
ไม่มันถึงเพลง Spotify
อ๋อ
โอ
นี่เสียงใครร้องฮีฮีฮีเนี่ย
้ มึงนี่คนเดียวเหรอ
นี่ไหนเออมึงนี่อยู่คนเดียวเฮ้ยรูปปั้น
เอ้า
เรียบร้อยไอ้ปุน
นี่ ไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีแสงอะไรด้วยตรงนั้น
เป็นผู้ถูกเลือกชิบหายแล้วเขาเขาไปไหนกันหมดแล้วปุน
พูดถูกเรื่องให้ผิดเอาเอา
อ้าว
เอา
เต้ เต้เราอยู่กันคนนะเต้
เชี่ยมืด ต
มันห้องแดงได้ไงประเด็น
ี
เออมันห้องแดงเป็นห้องปีศาจเหรอ
เฮ้ยปุนห้องนี้เราเคยมายัง
เคยมาโอ้ยเจอผาอะไรอยู่
อ๋อ
โอ้ยทำไมแต่ละห้องมันเหมือนมันเปิดแอร์วะเสียงเปิดแอร์
ข้าง เอ้ยไปไหนกันวะสองสองคนนั้นอะ
ไม่แล้วก็
ไม่รู้
เปิดประตูเอง
แยกกันหาก็ได้ไหมจะได้เร็วๆ
ไอ้ผา
คุยอะไรโง่เรียกกูทำเหี้ยเนี่ย
เอาไอ้เอ๋อ
เอ้า
ข้างหน้ามีป่ะ
เฮ้ยมีเด็ก
เฮ้ยปุน
เต้มีเด็ก
ไม่ก็ได้มีเด็กอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
อยู่ไหนเอาลง
อยู่ในประตูปิด
มันมีมันมีเด็กแขนขาด
เนี่ย อ้าวแขนขาดไอ้ผา ไอ้ผาเนี่ย
เว้ยไม่อาบน้ำเลยกลัวไอ้อะปีศาจร้าย
เด็ก ปีศาจร้าย
เออดูดีๆกัน
สุดท้าย
รีบเก็บแล้วรีบออกนะ
เสียงเสียง
เสียงอะไรวะ
โอ้ยใครพูดแล้ว
อะไรวะ
โอเควาร์ปละ
เก็บแล้ววาร์ปเลย
ใครเปิดเลยวะ
อืม
ปีคีไอปีคี
ดีกว่าแมปเมื่อกี้นี่ดีกว่าแมปเมื่อกี้เยอะเลยสัส
ปีชา ฮะเอาเรียบร้อยไอแมม
เปิดแล้ว
ปีศาจแมม
อ้าวเฮียเราวาร์ปมันอย่างงี้เลยเหรอดูระบบมันดิ
ตัวตัวเหี้ย ที่ตัวมันเทียน
นะย้ายเขาอยู่หลังไอ้
กูเขาว่าโดนแน่นอน
เอ้า
ย้ายเขาอยู่เอ้า
คัดซีน
คืออันอันนี้คือผมไม่ได้เล่นเองนะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอออะไรอ่ะ
โอเคนี่นี่นี่คือ cutscene
ปัดขวา
โอ้โห
เอ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
โอ้ยหมาหมา
โอ้ยจะโดนสอง
หมา หมา
ไอ้
เราอาจจะต้องวิ่งวิ่งเอง
ไอหมาไอหมาไอหมา
ผมว่าเราต้องวิ่งเองนั่นไงกูว่าละ
เออวิ่ง
นี่
ไอหมา
เลยวิ่ง
สามารถ
วิ่งไอหมาอย่า
วิ่งวิ่ง
ฮึบ
อย่าอยู่เขาไม่อยู่ข้างหลังเขาไม่อยู่ข้างหลังเขาไม่อยู่ข้างหลัง
วิ่ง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 
เอ้ยหมาไอหมา
โอ้ยมองไม่เห็น
ไอหมาวิ่งมา หมา
ชิบหายละ
หมา โอ้
โอ้ยจะล่วง
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจวิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่งแล้ว
โอ้มัน มันติดเลยมันติดตูดเลย
จังหวะนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใช่หรอ
มันติดตูดเลย
ไอขี่มา
เอ้ยลง
ลง
เอาเอา
โอ้
โอ้
เฮีย
ปลดปล่อย
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจฮักเป็นคือกันไหวเฮีย
สักพักวิ่งต่อ
โหสาม ของจริงว่ะ
ยังมีต่ออีกเหรอ ที่เกมแม่งดีว่ะ
วิ่งกลับไปกลับมาวนไปวนมาไอเกม
โอ้ย
ที่เกมเกมแม่งดีว่ะ
เออเนี่ย
cutscene แต่กูเห็นแต่หัวญี่ปุ่น ตอนนี้ หัวเต้
กด
อ่ะฮะ
เราลง
What just happened why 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 out what was the เขาบอกว่า
อะไรเนี่ยเจอ เปิดไลท์อ่ะ
เราชอบเต้เต้นะเป็นแฟนกันไหมเต้ก็เลยบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเหรอเอาเหรอ
แจกุญแจกุญคีกุญคีนี่กุญแจปะเนี่ย
ไหน ไหนวะ
ไหนอะ
กุนเชียงกุนเชียง
เอากดกด control ย่อได้ด้วยเหรอ
เอ้าเพิ่งรู้เหรอ
Find way out นี่ไง
บอกแล้ว
ใช่ใช่
เก็บได้ละ
มันพีคได้ด้วยไหมมึงกด Q กับ E อ่ะ
โอ้ยเปิดแล้ว
ก็ เอาไปตรงนี้อ่า
สรรหาเปิดอะไรแล้วเธอ
เอ้ยได้กุญแจ
เออเนี่ยทำไม
ไม่พูมันจะพีคออกมาแล้ว
ต้องมี
อันนี้อันนี้จาน
เอ้า
ทำไมมัน
บินเหรอ
มันต้องหากุญแจนี่หว่า
นี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูนำเองเฮ้ย โน้ต
เกมคีเนี่ยซีนไบเดอร์
someone or spice cat บอก
power
เฮ้ย
ไอหมาแก่ไอหมาแก่ไอหมาแก่
เอ้ยจีขึ้นเอาลูก
ใจนะเพื่อน ใครเปิดกุญแจอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีล็อกเกอร์ด้วยพวกมึง
มันหลบในตู้ได้ด้วยเหรอหลบในตู้ได้เหรอ
เออมันหลบใน มันหลบในตู้ได้
เรียบร้อยไม่มีคำว่าเพื่อนอ่ะ
<laughs>
ไม่มีคำว่าเพื่อนต่อไป
ไม่มีไม่ไม่มีคำว่าปานี
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเดินมา
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนมันเอ้ากูหลบ
เอ้ย
กูเข้าคน
ก่อนละ
โอ้หลบสองคนได้
ฮะ
เอา
ใช่เหรอฮะ
หลบด้วยกันได้
เฮ้ยหลบ
เฮ้ย
หลบกันได้
สองคนได้
ขออัดด้วยดิขออัดด้วยดิขออัดอัดด้วย
<laughs> มาเข้ามาดิเข้ามา
โอ้ยหมาเนี่ยดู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 แชร์จอดูแชร์จอดูดูแชร์จอ
ดูทำไมวะไหน ไหนวะ
ไหนวะไหนวะ
<laughs> เอ้าทำไมกูอยู่ข้างนอกอ่ะ ไหนดูไปดิ
ไหนกูต้องกูต้องไปดูด้วยตาตัวเอง ไหนวะ เอา ไปไป
อ้าว เนี่ยทำไมมาเข้าในตู้ตรงนั้นนะ
โอ้โห ปุน
ฮะ
ชัดเจนว่ะ
ทำไมวะ
คัดคีย์ คืออะไรวะโหมีตู้เต็ม
ไม่มี
โอ้โหตู้เต็มเลยสัตว์
แน่นอนอ่ะ ไม่แน่นอนอ่ะโอ้โหมีช่องแอร์
อันนี้คืออะไรนะเอ้ยมุดได้ด้วยมุดได้ด้วย
อุ้ย
ได้
ช่องคีย์
วิ่งได้วิ่งได้เลยวิ่งได้เลย
ไม่ต้อง
ผมไม่ได้เรียน
อีก
วิ่งเลย
ไม่ต้องวิ่งหรอก
เออเสียงอะไรวิ่งมา
เพราะเกมแม่งดี ไม่มีไม่เห็นได้ยินเลย
ไม่มี
มึงได้ยินเสียงอะไรคนเดียวมึงเปิด Spotify ปะเนี่ย
จอร์ล็อกเกอร์
อ๋อเสียงเสียงอันนี้อันนี้เดินเดินบนพื้นหญ้า
อู้
อ๋อ
ตกใจเตอร์เฮีย
อี
อะไรตกใจกูทำไม
กด E ให้ทันนะครับ
เราก็ เราวิ่งมาทางเดิมนี่
พี่ขึ้นชั้นสองได้
เอ้ยเสียงเสียงหัวใจเสียงหัวใจเสียงหัวใจ
หัวใจเต้น
อู้อู้
กลัว
โอ้โอ้โอ้กูหลบหลบกูหลบไปท่อ
อู้ลง กูลง
กูหลบไปท่อกูหลบไปท่อ
โอ้เสียง
เออ
อาจจะเพิ่งออกนะ
ออกเลยไหม
บอกข้างผ่าน
ออกเลยไหม
เอาเอาเอามาเอา
ออกเลยไหม
มาดิออกพร้อมกันผาสามสอง
มาเอามา
สามสองหนึ่ง
ว่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชั้นสองอ่ะเฮียมีแน่ งั้นอย่าเพิ่งขึ้นเลย
มีคีย์ไหนดูดิ
เออฉันขึ้นบันไดอ่ะมันมี
ขอขอขอวัดกัน
ไม่กูก็ลองขึ้นไปดีกว่า
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
อุ้ย
เมื่อกี้เขาโดด
มีไม่มีไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
โอ้นี่ตู้ตู้เต็มเลย
โอ้
ไปป่ะ
มันจะมีห้องหนึ่งแต่กูไม่บอกอะมันคืออะไร
เอ้า
ไม่ต้องบอก
เพราะมันน่ากลัวมาก
เรียบร้อย
โอ้โอู้โอ้โอ้
อ คนละมือไอ้เต้ไอ้เต้
รอรอสุดสวย
ไอ้เต้ กูตายเฮียกูตาย
ตอนไล่ เหี้ยขนลุกเลย
หลบเลย
อุ้ย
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 พ่อมึง
ไอ้เหี้ย สุดยอด
นี่ตอนไล่น่ากลัวจริงไอ้สัส
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ ออกแล้วยัง
มันลงมาชั้นล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อ๋อ
สอง
กูเห็นตัวเป็นๆมันมันวิ่งขึ้นไปแล้วฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
ออกแล้ว
ฮะอะไรนะ
โอ้
แอบแอบก่อนแอบแอบแอบ
ขึ้นไปมันขึ้นไปมันขึ้นไป
เต้
เต้
หลบได้คนเดียว
โอ้ โอ้ปิดประตูดิ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เตอร์
เอาลงแล้วเหรอ
ลงแล้วเหรอ
ปลอดภัยปลอดภัยเตอร์ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยขึ้นลงมาได้มาได้
รอแล้วได้ป่ะเดี๋ยวกูวิ่งขึ้นไป
ไม่รอ
มาดิ
ให้รอเหรอ
เฮ้ยมันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วฮัลโหลฮัลโหลอันนี้พูดจริงมันขึ้นมาแล้ว
เต้เต้มันติ๊ก
มันขึ้นไปแล้วเพื่อน
ไม่กูหลบกูหลบก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ตู้ไหนวะตู้ไหนวะเรียบร้อยเตอร์ ไอเตอร์ก็
เอาไม่มี
อุ้ย จะโดน
มันมีคำว่า เสียงอะไรวะ
โอ้นี่ generator เนี่ย
มันขึ้นมาแล้วนะฮัลโหลฟังกู
ลงยังวะ
เต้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 ข้างหน้าเลยเต้
เฮ้ยกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่นี่ไงนี่
โอ้ย
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
มันล็อกกูอีกแล้วมันล็อก
อะไร
ดูดิเต้
เสียงเสียงเป็นหมาเลยนะเว้ย
ไปกูแอบก่อน
โอ้มันเดินอยู่หน้าเขาเนี่ย
เออดีแดงๆโอ้โหเอ้ย
โอ้โห นี่มาชิดด้วยมันเดินมาชิดด้วย มันติด
เอา
มันติดประตู
เดี๋ยวเต้ช่วยด้วยเต้เอามันไปเต้
เดี๋ยวล็อก
มันติด
เต้มันอยู่ใน
เกอร์
ประตู
ประตูเต้เต้มันติดประตูออกมาออกมามันติดประตูเชื่อเขา
ไม่ไม่อย่าล็อกเกอร์
รอกูด้วยมึงอยู่ไหน
มันติดประตูผ่าขึ้นมาดิมันล่อมันไปดิออกมาไม่ได้
อันนี้มันไปเร็ว
มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไปเร็ว
เต้เต้
มันถือค้อนด้วย
สาม
อุ้ยมันวิ่งไล่กูอุ้ยเอา
มัน มันวิ่งจังหวะนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ย
จังหวะนี้แหละปุ่นโอ้ย
ไอ้เตอร์
โอ้ย
ไอ้ควายกูกูคิดว่ามึงไอ้เตอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ย อุ้ยกูตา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 ย
ใครวิ่งไปวะใครใครวิ่งไปวะ
ไอ้เตอร์กูก็คิดว่ามึงไอ้เหี้ยแม่งกูวิ่งใส่ผีสัตว์คุย
ผีมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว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 เขาอยู่ที่เดิมเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเกิดใหม่
กูอยู่ชั้นล่างเนี่ยกูวิ่งลงมาชั้นล่าง
ไม่ตายไม่ตายเว้ยไอ้เอ๋
เฮ้ยเขาออกล็อกเกอร์เขาเจอแต่เสียงมันตลอดเลย เป็นไรวะ
ไม่มันใกล้ๆไง เขาถ้าไม่ถ้าหลบไปในห้องมันจะเปิดประตูได้ป่าวะอยากลอง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ผีอยู่ไหนวะ
ตายแล้วเกิดใหม่ปะ
กันใหม่กันใหม่
โอ้ย กูเจอใครตายวะ
เหมือนผีกำลังกำลังจะลงมานั่นไงเหี้ย
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเราเลย
ลงไปมันลงไปมันลงไป
โอ้อะไรกูไม่ได้ขึ้นสักทีอ่ะมึงลงมาหากูดิ
อะไรเดี๋ยวลงไปหา
ผีมันลงว่ะ
แค่มันเปิดเปิดปิดปิดวะ ไปได้
เบาหน่อย
เบา
โอ้โหพี่มันอยู่
เธอโคตรเหลี่ยมอ่ะไอ้เต้เขาตายผาอยู่ไหนผา
มันอยู่บนหัวกูเลย
ไอ้เต้
อยู่ชั้นล่าง
มันติดบั๊ก
เต้มาเหลี่ยมเขา
พูดมันติดบั๊กตรงล็อกเกอร์เขา
ไหนวะ
สวัสดีปุณ
เขาออกไม่ได้
ปุณสวัสดี
เอาแล้วผาละ
อยู่ชั้นล่าง
อ้าว
เอา แล้วเราต้องทำอะไรกันแน่น่ะ
ไอ้ผาข้างหลังผา
เราเปิด generator แล้วไงต่อ
ไอ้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 
ไม่ข้างบนมันอยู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 ่ข้างบน
เออมันไม่ลงมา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 เชื่อเขาเชื่อเขา
ตรงเช้าเขา
เอาดีๆนะไอ้เหี้ย
เต้ออกมาดิเต้ออกมาดิเต้ไอ้
ไม่มึงมึงหลอนไอ้ปุณมึง
ไอ้เหี้ยเต้ไอ้
มึงขึ้นไปหันขวามึงเจออะ
ไม่มีชิว
ไอ้เต้แม่งบอกว่าเข้าตู้ได้สองคน
หรอ
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
เฮ้ยตอนแรกมันข้างสองคน
ขอพลิกกลับ
อ๋อแล้วเราเราน่าจะต้องปั่นให้ครบมั้ง
ข้างล่าง
สี่เหลือสอง
อ๋อต้องปั่นให้ครบสี่อัน เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยออกแล้ว ไอ้ปุ้น
กูเห็นมันอยู่ข้างหน้า
งูแอบละ
เต้จุ๊บจุ๊บเต้จุ๊บนะ
เอนจอย
เฮ้ยเฮ้ยโอเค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 
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้มันติดบั๊กประตู
เสียงโปรเจคเตอร์ ไปบอกเขาวิ่งกันนะ
มันติดบั๊กประตู
ไหนวะ
เขาวิ่งกันนะเขาวิ่งกันนะเขาวิ่งกันนะ
อ่ะ
เนี่ยมันติดตรงนี้
ไอ้ปุ้นหันซ้ายมามันเจอ
ตรงนี้ตรงนี้เขาออกมาแล้ว
เขาออกไม่ได้
เนี่ยผ่าข้างหน้าเลยตรงไปเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยมันหายแล้ว
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเหรอ
ไปทางปุ้นแล้ว
ซ้ายเจอละเลี้ยวซ้ายคือเจอ
เจอแล้ววะ
เจอคี
เจอลิฟต์
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ด้านน่ะ
อ๋อเห็นละทางซ้าย
โอ้ เราน่าเราน่าจะ
เอ้ยทำไมห้องนี้ห้องนี้สีแดงอ่ะ
ปูนปูนมันมัน
เอ้าเขาได้เลยด้วยเขาได้
กูว่ามันน่าจะต้องแบบ
ตีมันอยู่ทางนู้นมึงเดินไปหามันไหมเนี่ย
เขาได้เหรียญด้วยเหรียญกล้า
ไปเรียนเหรอ อยู่ไหนกันเนี่ย
มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างพาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างข้างข้างหลังข้างหลังไอ้เตอร์ไอ้เตอร์
เพื่อน
ไอ้พวกเออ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 
ๆปุน ทางแอบปุนมานี่
อ๋ออยู่ชั้นสองคนเดียว
ไอ้พวกเออไอ้พวกปัญญาอ่อนลงในตู้ไอ้พวกปัญญาอ่อน
เฮ้ย fix generator
ชอบผ่าน
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
สวย
โอเคสวย
โอเค
อันเดียวอันเดียว
อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้
ปิดประตูนี้ปิดประตู
ปิดประตู ไอ้ยีไอ้ยี
ปิดประตู โอ้
ไม่มีคำว่าเพื่อนเลย
ถ้าอยู่ตรงที่มันมีล็อกเกอร์เยอะ
มันไม่ใส่ผีตั้งแต่เริ่ม ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
โห
อยู่ไหนกันวะ เราเราเปิดประตูดิ
จริงๆมีตู้เยอะ
เอ่อ
พวกพวกนี้ไม่อยู่ในตู้เปิดประตูไปดิ พีไป
ๆอีกแล้ว เอ้ยเขาอยู่หลังอยู่หลัง
มึงอยู่คนเดียวไว้กันปุน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดประตู ปิดประตู ไปแล้วไม่มีไม่มีไม่มีเชื่อเชื่อไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยที่หลอกกูจะเข้าตู้จ้ะ
ใช่เหรอวะเสียงหัวใจดัง
ไม่มีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ของจริง
เออไอพวกเออไอพวกปัญญาอ่อน มันไม่มีไอ้ควาย
โอเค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 
ไม่มีเหรอ
มี
ไม่มี
แกตายตูม
โอเคโอเค
กูไม่มีเหี้ยมันล็อกกูเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไปแล้วไม่รู้ไปแล้ว
อยู่ไหนน่ะ
อยู่
อยู่ชั้นสอง
มึงลองเปิดประตูไปนี่มันอยู่อะ
กูจะผีด้านหน้ากูผีด้านหน้ากูเลยผีด้านหน้ากูเลย
ไอ้ตี้ มันมายัง
ยังยังยัง
มันมันเดินผ่านไปแล้วอะ
มันอยู่ชั้นล่าง
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
อ๋อก็เขายืนดูตั้งนานเนี่ย
เหรอวะ
เออยืนชั้นล่าง
ที่ในห้องห้องชิ้นนี้ตู้เยอะจัดอะ
ทำไมหน้าไอ้เต้มันน่ากลัวจัง
ใครอ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่
วะ
เนี่ย
ไหนเนี่ย
ภาษา
อันนี้ทางลง
อุ้ยมาจริง
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เต้ อุ้ยไอ้เหี้ย
ไหนกันวะ
อืม
อุ้ย
เฮ้ยเปิดเปิด
อ๋อเสียงมันอยู่ข้างล่างซ้
เต้ตัวเอง
เอ่ออีกอันนึงไงวะ
เตอร์เตอร์ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตอร์เตอร์อยู่ข้างหน้าเลย
ำของจริงผาของจริง
ของจริง
ใช่เหรอ
เกมแอบตู้สัตว์
ใจเอ๋ตัวเอง
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ใจเอ๋
ไอ้ปุน
อ้าว
กูบอกเลยเกมนี้มันคือเกมแอบตู้ เกมแอบตู้แห่งปี
โอ้โห ปิดประตูดิเออ
เฮ้ย
ปิดประตู
มันลากขวานมาเลย
ของจริง ไปแล้ว อยู่ตรงไหน
ชั้นสอง
พีค นั่นมันอยู่ข้างล่างนะคีย์การ์ด
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ข้างล่าง
ไอตัวไอเครื่องปั่นอะ
หรอ
นี่ไงเขาเจอละ
เอ้ยสวยปุน
อย่าอย่า
ไอ้ฮี
สวย
ไว้ชนะ
อ่าไอ้เกมนี้แม่งดีว่ะแม่งทำ objective เสร็จแล้วไม่ต้องหาทางออก
หา
ว่า
เอ้ย
แม่ง warp ให้เลย
เอ้ยดีเฮียขี้เกียจเดิน
เอ๊ะ
เฮ้ยออกแล้วออกได้แล้วปะ
อ๋ออ๋อเขาตกหลุม
อ้าวเอาวันนี้
อ้าว
เอ้า
อ๋อ
ตกหลุมรักเธอไม่ไหวอ้าว
จบแล้วเหรอ
อ้าวไม่มีตา
แค่นี้เหรอ chapter หนึ่ง
จบแล้วเหรอครับ
จบละมีกี่ chapter เนี่ย
กูให้เดานะไอ้ชื่อนี่แหละเป็นตัวอัญเชิญผีเลย
แปด
เออวะ
ไอ้เชี่ยดับเบิลดอเลย
แก่ไอ้ลอร์ดวอลเดอมอร์ไอ้ดับเบิลดอร์เหี้ยเจอกันตอนแรกอ่ะแม่งตัวอัญเชิญผีนี่แหละ
แล้วเป็นกระเชียว
ฉันชื่อดับเบิลดอ จบไปเหรอ
เอาแล้ว
ก็ได้อยู่นะ
ก็ก็โอเคอ่ะ
นั่นคือล็อบบี้
ก็ไม่ได้แย่แต่แต่กูเดินตามพวกมึงเฉยกูไม่ทำอะไรเลย
เออได้อยู่
โอเคเอาเป็นว่าคลิปก็มีเท่านี้นะครับ
ได้อยู่เกมนี้ได้
โอเค จุบๆ